สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง สอง รุ่น เป็นรุ่นของ karcher และ polo จะมาทำการเปรียบเทียบการใช้งานและการฉีดโฟม ทั้ง สอง รุ่นสามารถฉีดโฟมได้สำหรับ karcher ที่ผมนำมาวันนี้คือรุ่น K สามจุดสี่ห้าศูนย์ และ polo เป็นรุ่น polo RANGER หนึ่งสองศูนย์ สำหรับ K สามจุดสี่ห้าศูนย์ นั้นกำลังไฟจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แรงดันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ อัตราการไหลจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ ลิตรต่อนาที น้ำหนักจะอยู่ที่ สิบสองจุดสอง กิโลกรัม มอเตอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ สำหรับมอเตอร์ของ K สามจุดสี่ห้าศูนย์ จะเป็นมอเตอร์ชนิด Induction Motor ส่วน Polo Ranger หนึ่งสองศูนย์ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แรงดันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ อัตราการไหลจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ลิตรต่อนาที สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องของ karcher รุ่น K สามจุดสี่ห้าศูนย์ ประกอบไปด้วย สายฉีดน้ำความยาว หก เมตร ปืนฉีดน้ำ หัวฉีดปรับแรงดัน หัวฉีดชนิดโรตารี่ ภาชนะบรรจุน้ำยาติดตั้งอยู่ที่ด้านบน พร้อมอุปกรณ์เสริมจะเป็นกระบอกฉีดโฟม สำหรับอุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ Polo Ranger หนึ่งสองศูนย์ ประกอบไปด้วยปืนฉีดน้ำก้านสั้น สายฉีดน้ำความยาว ห้า เมตร หัวฉีดปรับองศา ก้านต่อหัวฉีด กระบอกฉีดโฟม สำหรับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงทั้งสองรุ่นนี้ในรุ่นของ Polo Ranger หนึ่งสองศูนย์ และ karcher K สามจุดสี่ห้าศูนย์ เหมาะสำหรับในการฉีดล้างทำความสะอาดงานภายในบ้าน การล้างคราบตะไคร่น้ำ ดินโคลนคราบสกปรกต่างๆ ลานจอดรถพื้นที่หน้าบ้านและผนังกำแพง รวมทั้งสามารถทำความสะอาดในงานฉีดล้างทำความสะอาดรถยนต์ได้ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบการใช้งานระหว่าง Polo Ranger หนึ่งสองศูนย์ กับ karcher K สามจุดสี่ห้าศูนย์ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร จะเห็นได้ว่าเครื่องฉีดน้ำทั้งสองรุ่นระหว่าง Polo Ranger หนึ่งสองศูนย์ กับ karcher K สามจุดสี่ห้าศูนย์ จะมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน และก็ยังมีความแตกต่างกันทางด้านของราคาด้วย ก็จะขึ้นอยู่กับทางความสะดวกของผู้ใช้งานที่จะเลือกใช้สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องฉีดน้ำทั้งสองรุ่นไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามจากเพจของ karcher KTWgroup ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ